สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะ งานเงินความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ประจำวันอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆนะคะ ในแต่ละวันของเรานะ เอาละมาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ ขออภัยค่ะ สีมงคลสำหรับวันนี้นะคะ สีมงคลสำหรับทุกท่าน ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใช้สีแดงนะคะ เสริมดวงเรื่องการงานความสำเร็จใช้สีดำหรือสีม่วง เสริมดวงเรื่องของการเงินนะ แล้วก็โชคลาภต่างๆใช้สีส้ม หลีกเลี่ยงสีเหลืองกับสีขาวนะคะ สำหรับอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มจริงๆละ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคจากหน้าไพ่ของคุณนะคะ เลข เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สำหรับในเรื่องการงาน คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้มีเรื่องต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่าง เหนื่อยนะ อาจจะมีเครียดบ้างสำหรับหลายๆท่าน คุณต้องจัดการทุกอย่างด้วยความ เอ่อ เด็ดขาดนะคะ มุ่งมั่น แล้วก็ใส่ความเอาจริงเอาจังนะคะ ใช้เหตุใช้ผลเยอะๆ คือบางทีในหลายๆสถานการณ์ อาจจะต้องพิจารณาดูว่าเราต้องใช้ความเด็ดขาดนะคะ หรือจะต้องใช้ความยืดหยุ่นนะ แต่มันมีแนวโน้มว่าคุณต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าจริงจังนะ แล้วก็เด็ดขาดมากกว่าปกติ จะว่าไปก็ถือว่าถูกต้องเนาะ คือบางทีมันเราจะปล่อยปละละเลยมากก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องพยายามเนาะ การเงินถือว่ายังพอเอาตัวรอดได้ อาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่า โอ้ยไม่มีปัญหาอะไรเลย มันอาจจะมีปัญหาบ้างนะ ซึ่งคุณต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณนะคะ เรียกได้ว่า เอ่อ อาจจะหัวหมุนหน่อย แต่ก็สามารถที่จะจัดการได้ เรื่องของความรักคนโสดก็มีความสุขกับความโสดค่ะนะ อาจจะไม่ ไม่โสดแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ อาจจะมีคนคุยหรือยังไงก็ตามแต่ แต่คุณเองคุณไม่พร้อมจะผูกมัดอะไรกับใครหรอก คุณรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันมีความสุขแล้วเนาะ ส่วนคนมีแฟนก็อาจจะตัวใครตัวมันไปนิดนึงนะคะ เราก็ใช้ชีวิตของเรานะคะ แฟนเราใช้ชีวิตของเขาต่างฝ่ายต่างมีอิสระไม่ค่อยได้วุ่นวายกันมาก ไม่ได้กดดันกันมากในวันนี้นะคะ ก็ ก็ปล่อยปล่อยกันบ้างเนาะ ให้แต่ละฝ่ายได้มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ คนเกิดวันจันทร์ โอเค โอเค เลขคนเกิดวันจันทร์ก็ดีนะคะ เลขนำโชคของคุณ แปดสาม ค่ะ แปด สาม เรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหลายๆท่าน เดินทางในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างเป็นไปในทิศทางก้าวหน้า คืบหน้า การพัฒนา การทำงานหรือวางแผนงานอะไรไว้ แล้วเราก็ต้องทำตามแผนการที่วางไว้อย่างเอาจริงเอาจัง แล้วงานมันก็จะค่อยๆพัฒนาพัฒนาไปนะคะ ถือว่าดีมากๆ คือก้าวหน้านะวันนี้ทำอะไรก็ดี แล้วก็อาจจะมีความคืบหน้าที่เรารอคอยมาด้วยนะ แต่ต้องเอาจริงเอาจังนะคะ เรื่องของการเงินสบายๆนะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการ เอ่อ การกินนะคะ ซื้อของกินนะคะ แล้วก็ คือ คือเรามีความสุขกับตรงเนี้ย <laughs> ระวังอ้วนด้วยนะ คือบางทีวันนี้เราเน้นเป็นพิเศษ แต่ว่าคุณไม่เดือดร้อนนะ คนเกิดวันจันทร์หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ โดยรวมแล้วสบายๆนะ มีกินมีใช้ ความรักไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ สำหรับคนโสดวันจันทร์ จริงๆคุณน่ะเนื้อหอม วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยแบบ เอ่อ แต่ว่าจะกระทันหันไปนิดนึง แบบโดนจู่โจมค่ะวันนี้ โดนจู่โจม มีคนเข้ามาแล้วคุณก็รู้สึกหวั่นไหวด้วย แต่ว่าอยากจะบอกว่า ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้า คุณไม่มั่นใจ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์โดยเร็วนะ วันนี้มีคนมาทำให้หวั่นไหว แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์หลายๆท่านที่ที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่เก็บเนื้อเก็บตัว การที่เราจะ เอ่อ ให้มีใครเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับเราบ้าง เราก็ต้องเปิดตัวมากกว่านี้นะคะ เจอเพื่อนเจอฝูงบ้าง เลิกงานไม่ต้องรีบกลับบ้านนะ <laughs> ไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนบ้าง นัดเพื่อนบ้าง อะไรประมาณนี้ เปิดตัวหน่อยนะคะ ส่วนคนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุย ก็ถือว่าความสัมพันธ์ดีนะคะ ยังรักกันดี แต่ว่าอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจบ้าง เล็กน้อย ว่าเออแฟนอาจจะไม่ค่อยเอาใจใส่เราหรือเปล่า เขาทำให้เราน้อยใจ ไม่ค่อยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แสดงออกถึงความรู้สึกให้แฟนเรารู้ได้ บางทีเราเก็บความรู้สึกเกินไปนะ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วเดี๋ยวมันจะอัดแน่นอยู่ในนั้น แล้วมันจะทำให้เราขาดความสุข รู้สึกยังไง ไม่พอใจหรือ เอ่อ ไม่สบายใจก็ต้องบอกเขานะคะ บอกแล้วก็แสดงออกให้เขารู้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้แบบว่าเออดูแลเรามากขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณค่ะ สองแปดแปด สองแปดแปด เรื่องของการงานถือว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะ อารมณ์มันจะมีเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีน มีความรู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง บางทีเราไม่รู้ตัวหรอก เออมันเหมือนเอ่อเอาง่ายๆเหมือนเหมือนคนวัยทองประมาณเนี้ยเนาะเออ บทจะดีก็ดีดีบทจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการผลลัพธ์ของงานที่ดีเราก็ต้องนิ่งให้มากขึ้นแล้วก็เอาจริงเอาจังให้มากขึ้นนะ แต่ว่าโดยรวมไม่มีปัญหานะคะคุณมีศักยภาพในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะเพียงแต่ว่าละเอียดเหวี่ยงแค่นั้นเองนะเดี๋ยวมีปัญหากับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนประมาณนี้เนาะ การเงินถือว่ายังไปได้ดีนะคะหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยดังนั้นฝากคนเกิดวันอังคารใช้จะใช้แต่พอดีใช้แต่พอเหมาะนะคะ ในส่วนของความรักคนโสดมุ่งมั่นเรื่องงานมากกว่านะไม่ว่าจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยคุณก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินนะคะเราเรากังวลใจเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเรามากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรักในวันนี้ มีคนคุยก็ก็คุยไปงั้นอะดูไปเรื่อยๆนะไม่รีบร้อน ส่วนคนมีแฟนถือว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันในวันนี้ต่างฝ่ายต่างงานเยอะต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไปนอกจากว่าบางทีถ้าเป็นช่วงถ้าเป็นจังหวะที่อารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวินวินก็หลีกเลี่ยงการจะคุยกับแฟนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเหวี่ยงใส่เขานะคะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธนะคะเลขนำโชคของคุณวันนี้มาเลขเดียวนะคะเลขห้ากระทำการใดๆก็ อิงเลขห้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการงานนะถือว่า ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่วันนี้ดูเหมือนกับเราไม่ค่อยมั่นใจนะคะบางทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะตกลงที่ผ่านมาเราทำดีหรือยังนะคะงานเราเราได้โอเคทำโอเคไหมไอ้นั่นทำไมมันผิดพลาดโอ้ไม่น่าเลยคือมันเป็นอะไรที่ความรู้สึกเรามันไม่มีความสุข นะทำงานอาจจะวนเวียนใจเรื่องราวเก่าๆนะคะคิดถึงความผิดพลาดเก่าๆหรือคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรไม่พอใจตัวเองบางท่านไม่พอนอกถ้าไม่พอใจตัวเองไม่พอไม่พอใจคนรอบข้างด้วยมันอยู่ที่สภาพจิตใจเราดังนั้น ปรับความรู้สึกปรับสภาพจิตใจพยายามมีความสุขกับการทำงานกระตือรือร้นมากขึ้นหาอะไรสนุกสนุกทำน่าจะทำให้มีความสุขมากขึ้น บางทีก็ต้องคิดไว้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะมองเราอยู่นะคะพยายามสร้างผลงานดีกว่าเนาะเรื่องของการเงินยังไปได้ดีนะคะมีใช้มีจ่ายนะเงินมาจากการทำงานทำงานเยอะได้เยอะงานประสบความสำเร็จมากเงินก็มามากเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักคนโสดอาจจะมี การพิจารณาใครบางคนอยู่มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะเป็นคนที่โอเคเลยนะคุณก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเออช่วงเนี้ยเราน่าจะสนใจในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรามากกว่าคนโสดบางท่านนะสนใจในเรื่องทำงานทำมาหากินอ่ะหาเงินหาทองเนี่ยเออปากท้องสำคัญกว่าความมั่นคงในการงานการเงินสำคัญกว่าความรักเลยไม่ค่อยสนใจนะคะส่วนคนมีแฟนนะคะเช่นเดียวกันเลยนะ ไม่ค่อยได้คุยกันหรอกวันนี้ แต่ว่าแม่หมอถือว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีอยู่นะ นอกจากคุณที่เคยมีปัญหากันนะคะ มันก็จะยังนิ่งๆตัวใครตัวมันอยู่ แต่คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว แนะนำว่าคุยกันให้มากขึ้นหน่อย อย่าทำแต่งาน อย่าสนใจแต่งาน บางทีความสัมพันธ์มันจะ มันจะอืด จะนิ่งจนเกินไปนะ เราไม่รู้แหละว่าแฟนเราที่เขาเงียบๆเนี่ยเขาเบื่อหรือเปล่านะคะ อันนี้เราต้องพิจารณาดีๆด้วย อย่าคิดว่าเขาไม่พูดแล้วเขาก็คงยังรักเราอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้ เราต้องกันเหนียวไว้ก่อนนะคะหวานๆเซอร์ไพรส์บ้างก็น่าจะดีเนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สามหนึ่ง สามหนึ่ง ในส่วนของการงานถือว่าทุกทุกอย่างดีโอเคนะคะ อาจจะเน้นในเรื่องของการวางแผนงานประชุมปรึกษาหารือนะ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ถ้าคุณจะมีหน้าที่ต้องเสนอผลงานเสนอไอเดียหรือนำเสนองานอะไรต่างๆนานามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คือพูดอะไรนำเสนออะไรไปเป็นที่น่าเชื่อถือคนอื่นฟังทุกอย่างโอเคมากนะคะ เป็นบวกมากๆเลยการเงินนะคะ การเงินอาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการหน่อย ซึ่งเราต้องเอ่อเหนื่อยวิ่งเต้นลุยให้มากขึ้นนะคะ ถึงจะถึงจะสำเร็จเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นปัญหาที่คิดว่าคุณแก้ได้แหละนะ แต่เพียงแต่มันไม่สบายเท่าไหร่ ความรักนะคะ คนโสดมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่นะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างคาใจคุณไม่ได้ดังใจคุณ อาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะ รักใครชอบใครแอบชอบใครก็รู้สึกเหมือนกับอยากจะบอกเขาก็ไม่กล้าสักทีนะคะ มีบางอย่างที่มันมันเรากลัวความผิดหวังเนาะ บางคนมีคนมาจีบมีคนมาชอบ เราก็รู้สึกว่าเราไม่กล้านะ เอ้ยมันเร็วไปไหมดูไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาเป็นว่าลองพิจารณาดูตามสมควรนะคะนะ วันเอ่อในส่วนของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยอาจจะมีปัญหาคาใจบางอย่างนะคะ มีโอกาสมีปากเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย แต่ว่าให้รีบคุยรีบเคลียร์นะคะ จริงๆปล่อยผ่านได้ก็ผ่าน อย่าไปแบบว่า เอ่อคิดจุกจิกกันมากจนเกินไป เอ่อเรารู้สึกไม่พอใจอะไรก็ต้องรีบพูดรีบคุยกันนะคะ อย่าปล่อยแบบว่า เอ้ยไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังค่อยว่าวันหลังค่อยว่าเนี่ยนะคะ ไม่ได้นะ วันนี้วันนี้เคลียร์ไปเลยให้จบจะได้ไม่ไม่คาใจเนาะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคนะคะ ไพ่หลุดออกมา เลขนำโชคค่ะ หนึ่งศูนย์สี่สี่แปด หนึ่งศูนย์สี่สี่แปด ในเรื่องของการงานนะคะ การงานวันนี้ไม่ได้ดั่งใจนะ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะ ไปทำงานแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออ เราคิดว่าอันนั้นมันควรจะเป็นแบบนี้ แต่ทำไมไม่เป็นแบบที่เราคิดนะคะ อาจจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีความไม่มั่นใจ มีความรู้สึกไม่สบายใจบ้าง ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ พยายามตั้งสติดีๆ อ่ะ มีปัญหาอะไรมาให้จัดการ แล้วก็จัดการไปตาม เนื้องานจัดการไปตามสิ่งที่พอจะจัดการได้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลดความคาดหวังลงหรือบางทีเราอาจจะเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะถ้าอันนี้นะคะถ้างานนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดเราจะแก้ไขอะไรยังไงแผนหนึ่งแผนสองแผนสามว่ากันไปนะคะจะทำให้ทุกอย่างมันมันคลี่คลายเราจะได้ไม่ต้องคิดมาก เรื่องการเงินมั่นคงดีนะคะใช้จ่ายก็จะใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับงานนะคะอาจจะมีเรื่องของงานเลี้ยงหรืออะไรบ้างแต่ว่าตัวคุณเองคุณมีความมั่นคงการเงินในระดับหนึ่งก็ถือว่า ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนใจในวันนี้ เรื่องของความรักนะคนโสดค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีอาจจะด้วยความผิดหวังความเสียใจที่ผ่านมาของเรานะเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามาตอนนี้ไม่อยากสนใจใครละฉันอยากอยู่แบบเนี้ยฉันจะอยู่โสดๆนิ่งๆของฉันแบบเนี้ยทำมาหากินของฉันไปนะเก็บเงินเก็บทองเยอะๆดีกว่านะคะแฟนเอาไว้ทีหลังนะจะคิดในทำนองเนี้ย นะในเรื่องของคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยก็คิดว่าต้องเอ่อ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์บางทีมันมีปัญหาความไม่สบายใจนะคะไม่เป็นอย่างที่เราคิดความสัมพันธ์อาจจะน่าเบื่อนิ่งๆไปนิดนึงเจอกันน้อยคุยกันน้อยนะคะก็ต้องพยายามเข้าใจแฟนเราเข้าใจในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในขณะเดียวกันถ้ามันพอจะเป็นไปได้นะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมันดูหวือหวามากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะอาจจะพอที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันมันดีขึ้นได้นะคะอย่าไปคิดแบบเหงาเหงาหงอยหงอยคิดแต่ในมุมลบในมุมลบอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะฝากคนเกิดวันศุกร์ไว้ คนเกิดวันเสาร์ เลขนำโชคของคุณค่ะ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เรื่องของ การงาน การงานถือว่ายังต้องพยายามต่อไปนะคะคือบางทีอาจจะมีสภาวะนิ่งนะหรือเป็นช่วงที่คุณจะต้องวางแผนงานใหม่นะทำยังไงมันถึงจะ ดีขึ้นทำยังไงถึงจะพัฒนาขึ้นแต่จริงๆคุณทำมาเยอะแล้วนะแต่บางทีผลลัพธ์มันมันมองเห็นได้น้อยทุ่มเทมาเยอะแต่ว่าเอ๊ะความสำเร็จทำไมมันดูน้อยนิดจังอาจจะต้องมาวิเคราะห์มาประเมินดูอีกทีว่าเอ๊ะเรามาถูกทางไหมนะเราทำดีที่สุดหรือยังหรือว่ามันเป็นที่การวางแผนผิดพลาดเราหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆในวันนี้นะคะเป็นวันของการคิดการพิจารณาประเมินสถานการณ์ การเงินนะก็มีปัญหาที่ต้องจัดการนะอาจจะต้องมีวินัยมากกว่านี้แล้วก็ มีการจัดการซึ่งบางทีเรื่องการเงินอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นหรือใช้ความพยายามลุยๆหน่อยนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นอุปสรรคพอสมควรแต่ก็ถ้าด้วยความมั่นอกมั่นใจการบริหารจัดการที่ดีก็น่าจะผ่านได้ เรื่องของความรักค่อนข้างนิ่งคนโสดก็ก็ทำแต่งานน่ะนะแม่หมอมองว่าคุณยุ่งกับงานมากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องความรักนะคะวันนี้ปล่อยผ่าน ส่วนคนมีแฟน คนมีแฟนก็ทำงานเยอะนะคุณสนใจเรื่องอื่นบางทีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะจะต้องยังยังต้องปรับนะปรับเอ่อปรับตัวเข้าหากันนะเรียนรู้นิสัยใจคอกันข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆนานาคือตอนนี้มันยังไม่คลิกเท่าไหร่บางทีความรู้สึกเราที่มีต่อแฟนเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะมันมีบางอย่างมันยังไม่ลงตัวแฟนเราเองก็เช่นเดียวกันนะดังนั้นยังต้องปรับกันอีกเยอะนะคะพยายามต่อไป เรียบร้อยค่ะดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันอังคารที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่สวัสดีค่ะ